สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แคมเปญครับ วันนี้ The Face มีเซอร์ไพรส์มาให้พวกคุณอีกครับ
ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์อะไรนักหนาโอ้ยจบรายการไปคงเกลียดการเซอร์ไพรส์แล้วล่ะค่ะ
ขอเชิญ master ทั้งสามคนครับ master ครับ วันนี้ master จะไม่มีสิทธิ์ช่วยทีมอะไรทั้งสิ้นครับ แต่วันนี้ master มาในฐานะของกรรมการครับ เพราะฉะนั้น mentor จะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบทีมด้วยตนเอง และทำแคมเปญด้วยตนเองทั้งหมดครับ
เอ้า ไม่ได้เล่นจ้า เปลี่ยนบทจ้าอยู่ๆรายการก็ twist ให้พวกเรากลายเป็นคณะกรรมการซะอย่างนั้น
เกรกและแคนดี้ครับ พวกคุณสองคนทำผลงานใน master class ที่ผ่านมาได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นพวกคุณสองคนไม่ต้องเข้าห้องดำครับ
เราเหลือกันแค่สองคน เพราะฉะนั้นเราต้องชนะแคมเปญนี้เพื่อไม่ส่งน้องดรีมเข้าห้องดำ
จริงๆวันนี้ผมไม่กลัวครับ ไม่กลัวเลยพี่ เพราะมันไงผม safe อะพี่
ไอ้พวกที่ชนะก็ safe zone ไม่ต้องเข้า ยินดีด้วย
ส่วนแมทธิวและมาครอสครับ คุณสองคนทำผลงานได้แย่ที่สุดใน master class ที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าผลงานในวันนี้เป็นยังไงก็ตาม คุณสองคนจะต้องเข้าห้องดำครับ
สะดุ้งไหมสะดุ้ง คิดว่าต้องมีการเคลื่อนย้ายของดาวนพเคราะห์แน่ เพราะว่าดวงมาตกที่ทีมเรา
แล้วถ้าทีมเราแพ้ก็ต้องเข้าอีกคนนึงอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรากังวล
ส่วนทีมที่ชนะในวันนี้มีสิทธิ์ตัดผู้เข้าแข่งขันออกจากรายการได้มากกว่าหนึ่งคนครับ
สะใจดีค่ะ กฎใหม่เนี่ยค่ะ love มาก
ตอนนี้ก็มาถึง midterm แล้วเป็นครั้งแรกเลยที่จะไม่มี master อาร์ตเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมันก็เป็นโอกาสในการที่จะพิสูจน์
อยากทำอะไรทำเลยจ้า มันเป็นข่าวของคุณแล้ว
จริงๆเกรกอะจังหวะยิ้มจังหวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเกรกเกรกใช้งานได้ แต่มีลูกเล่นน้อยไปหน่อย
เขาหล่อไหมหล่อแต่ว่าดูเหมือนไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ค่ะ
จังหวะเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เขาหนูว่าเขาไม่
ไม่เอา
โอเค
อันนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว เกรกไม่น่าจะได้ตัดออกเลย
ชีวิตดีๆ กับลุคที่ลงตัวด้วยผิวของโซ่
เออ มา
ไม่แคร์
แคร์ฉันใช้แลม
แลม comfortable in your skin ปกป้องผิวกายจากคลื่น แดด และมลภาวะ
tagline วันนี้มันยากมากซอโซ่ทำได้ดีมาก เขามาจากไหนไม่รู้ว่าอยู่ๆเขาก็แบบ What the hell everything is so perfect
ซอโซ่เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าสมาธิดีมากแล้วก็รู้ว่าจะทำอะไร แล้วก็มีความพอดีอยู่เยอะ
ขึ้นมา
เพราะชมพูใช้แลมที่ช่วยบำรุงและปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ
ให้ผิวได้ชาย
ให้ชาย
ให้ผิว
ในแบบที่ควรจะเป็น
เราก็เรารู้ในใจแล้วว่า take เนี้ยใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะลูกค้าค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องคำพูด
ชมพู mentor จีน่าบอกว่าน้องคือ final walk ของพี่ปีคิดว่าแบงก์กับจีน่าก็รู้สึกเหมือนกันว่า มันไม่ใช่แล้ว
ถ้าดูด้วยตาเปล่าซอโซ่น่าจะทำได้แข็งแรงกว่าชมพู
เพราะเสียใช้แหลม ที่ช่วยบำรุงและปกป้องผิวจากแดด
จังหวะที่เซียทำอะไรเงี้ยมันยังมีความ nervous อยู่เยอะเกินไป
แหลม comfortable
in your skin
in your skin ก็ทำออกมาได้แบบ แย่
ก็ตัวประกอบดีเด่นปะ
ก็เลยยังไม่ให้เซียทำแต่ลองให้มินนี่ทำก่อน
เราต้องจำทั้ง pattern ทั้งคำพูดทุกอย่าง inner acting เราต้องจำทั้งหมด เพราะมินนี่ใช้แหลม ที่ช่วยบำรุง
สิบวินาทีสุดท้าย
และปกป้อง
เขาพูดอยู่
เรารู้สึกแบงค์เสียมารยาทนิดนึงที่ตะโกน ขานวินาทีอ่ะ เพราะตอนนั้นมันเป็นเรื่องของสมาธิน้องกำลังบอกพูด dialogue การพูด dialogue เนี่ยให้ตายยังไงแบบเราจะแข่งขันกันยังไงเราก็ควรให้เกียรติให้เกียรติที่จะแบบไม่พูดแทรกเกิดได้ dialogue ขึ้นมาแล้วมีเสียงแทรกเข้ามาเขาไม่ใช้ในในชีวิตจริงนึกออกไหม ซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยน่ารัก
แต่ เราก็เคารพการตัดสินของกรรมการครับ
หมดเวลาครับ
ปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะต่าง
ๆ คัดครับหมดเวลา
โอเคโอเคโอเค
เสียดายมากเพราะว่า take นั้นเนี่ยอาจจะเป็นเป็น take ที่ win ได้เลย
ก็เลยน่าเสียดายที่โทนี่ manage เวลาได้ไม่ดีพอไม่อย่างนั้นเราอาจจะได้เห็นมินนี่ฉายแววใน take ที่ สี่ ก็ได้
มิสนาตาลีแกลโบวาวันนี้เหมือนจะเป็นแคมเปญสำหรับนางงามนะคะเสียดายจังไม่ได้เอามงกุฎมาด้วย
ของเรียวันนี้เราแค่ตั้งใจให้ take ทุกอันมันออกมาให้เป๊ะเพราะว่าถ้ามันมีหลุดอะไรนิดนึงใน take อะ ใช้ไม่ได้แล้ว
ความเป็น mentor ของมาริยาดูถูกไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนใจเย็นเขา add gimmick เล็กๆอย่างเช่นตอนลงมาจากมอเตอร์ไซค์อ๋อขอบคุณค่ะพี่วินมีคนเป็นคนมีมารยาทเขาแคร์ detail เล็กๆที่อาจจะทำให้ทีมชนะได้
เพราะแคนดี้ใช้แลม ที่ช่วยบำรุงและปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ
แคนดี้เขาจะมี way ของเขาเรื่องสคริปต์อะไรเงี้ยไม่ไม่เป๊ะเท่ากับซอโซ่แต่ว่าเขามีความ shine เขามีความ lively บางอย่างคือมันมีความแบบหนึ่ง สอง สามมันมีเน้นผิวนะ
เรามีความรู้สึกว่ามาริยาดันไปให้ดรีมเนี่ยเล่นเยอะเกิน พอดรีมเล่นเยอะเกินก็เลยดูเป็นเด็กดูกะโหลกกะลานิดนึงอะบางมุมอะ
คือดรีมนี่ต้องบอกว่าพอดูแล้วเหมือนเหมือน ถูกจับมาเล่นให้เป็นบทผู้ใหญ่ดูไม่เป็นคนวัยทำงานที่มีความมั่นใจอะมันก็อาจจะห่างจากโจทย์ไปนิดนึง
ทีมไหนทำได้ดีที่สุด คือทีมอะไรครับ
ค่ะก็ที่บอกนะคะว่ามาตรฐานที่ได้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าเราต้องการความว้าวที่สุด ก็คือทีม ทีมมาริยาค่ะ
ผลวันนี้มาริยาชนะค่ะ ท็อป ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว Marcus, you lost in the master class. Why?
Uh, was little mistake about what I understand about how you need to show the product.
Matthew, แคมเปญที่ผ่านมาความพยายามมากน้อยแค่ไหน
ผมรู้สึกว่าผมพยายามนะครับ แต่คือที่ผมไม่ได้ทำแคมเปญแล้วผมคิดว่าที่พี่โทไม่เลือกผม เพราะว่าผมมีกำแพงมาอยู่ตลอดเรื่องการแสดงอารมณ์ครับ
เห็นด้วยเพราะพี่เห็นกำแพงอันนี้ ยังไม่เห็นถึงอารมณ์ของแมทธิว ชมพู
หนูรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการจำ tagline ค่ะ เพราะวันนั้นเรารู้ว่าเราไม่มีสติ แต่ที่ผ่านมาคือเราพยายามมาก สุดท้ายแล้วตอนที่ทำออกมาค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีเท่ากับของพี่โซ่อะหนูคิดว่าของหนูอะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หนูอยากให้พี่อะเห็นถึงแบบความตั้งใจของหนูที่หนูมีตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูมาอยู่ที่นี่ค่ะ
พี่เห็นในความตั้งใจมาก ๆ เลยนะ ท็อป
ครับ ตั้งแต่ผมออกจากห้องดำไปรอบแรกผมสู้มาตลอดและพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดครับ
แต่ท็อปบอกว่าพยายามพัฒนาตัวเอง แต่ว่าไม่มีการพัฒนา พี่คิดว่าการที่ mentor กับ master ส่งท็อปเข้ามาครั้งที่สี่เป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นความพัฒนาของท็อป พี่ขอโทษด้วย แต่ท็อปไม่ใช่ The Face. Marcus, I feel like you've reached a plateau. I feel like in the past two campaigns, if you're a professional, if you can do it, why weren't you in front of the camera?
The first one, I was sick. The last campaign, I want to do it
Mm-hmm.
because maybe it was going to be my last chance to show my best.
Okay, Matthew. เราคิดว่าลุค you เป็นลุคที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ว่าเจ็ด episode แล้ว เราไม่มีเวลาที่จะมีกำแพงแล้ว I'm sorry, both of you. You're not the face. And this is not the last point for you. This is just the beginning. I believe in both of you.
ผมขอบคุณมากครับ
เราเชื่อว่าการที่จีน่าแบงค์ส่งชมพูเข้ามา เป็นเพราะว่าเขาเลือก The Face ของเขาแล้ว พี่ต้องขอโทษชมพูด้วย
แต่หนูหนูออกจากรายการตอนนี้ไม่ได้จริงๆ คือหนูอยากให้พี่มองหนูในฐานะที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่จะให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่ง
ชมพูเรารู้ว่าอยู่เป็นคนที่พยายามจริงๆ แต่ว่าทุกคนก็พยายาม ขอโทษด้วยชมพูไม่ใช่ The Face.
เขาเคยว่าเราว่า เราเล่นเกมเราไม่แฟร์ แต่วันเนี้ย เขาแฟร์เหรอเขาไม่ได้เล่นเกมเหรอ
พี่มาริยาเปิดประตูออกมา แล้วก็หันไป ทำไมไม่มีใครเดินตามมาเลยอ่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้มาริยาเลือกที่จะใช้สิทธิ์ตัดทุกคนออก
ก็ totally respect เลยเข้าใจเข้าใจสิ่งที่มาริยาทำ
อ้าว แล้วแล้วก็เลยก็ไปหมดเลยเหรอ ยูใช้เหตุผลอะไรอ่ะ
วันนี้มาริยาตัดให้ทุกคนเข้า zero รู้สึกว่าแคมเปญต่อไปน่าจะสนุก You're welcome.
มาริยาคะเอาดีๆลูกถ้าของบนหัวเนี่ยมันหนักเกินไปเอาออกบ้างก็ได้นะลูกจะได้พูดจาเป็นมนุษย์
เราเข้าใจว่าโกรธเข้าใจเลยเพราะเราก็โดนมาแล้วสองอาทิตย์ติดกันแต่ ลบ
มาริยา ไอแค่รู้สึกว่า เกมนี้มันควรจะเป็นเกมที่อยู่ให้ถึงอนาคตเด็กด้วย
แน่นอนเราคิดถึงอนาคตเด็กตลอดเวลา
แล้วอยู่คิดถึงอนาคตเด็กแต่ชมพูคือเด็กที่มีความสามารถ
ครั้งนี้เมียสามารถตัดมากกว่าหนึ่งคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราใช้สิทธินั้น
ผิดหวังในตัวมาริยามากเพราะแบงค์คิดว่ามาริยายังมีจิตใจที่มีความเป็นมนุษย์อยู่
บางทีการพูดมันไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดตลอดเวลานะแบงค์
อ้าวแล้วพี่โทนี่มายุ่งอะไรด้วยวะเอาจริงอยากเอาเด็กออกจนใจจะขาดไม่ใช่เหรอคะ เขาทำได้ไม่ดีใช่ไหม ในสายตายูอ่ะ
เขาทำได้โอเคคิดว่าเขาทำได้ดี
เขาทำได้ดีใช่ไหม
ดีกว่าคนอื่นไหมไม่
แต่ในสายตายูคือดีใช่ไหม โอเคกลับ
แบงค์จีน่าแอบดราม่าแบบดราม่างงๆอ่ะ
ก็แน่จริงก็พูดต่อหน้าสิปลอมตัวเป็นคุณยายมานั่งเก็บเห็ดอยู่ในรายการเพื่อ
ในขณะที่ตัวเองเล่นเกมได้แต่คนอื่นห้ามเล่นเกมกับทีมฉันเพราะทีมฉันต้องการความยุติธรรม
เลิศ ทำได้ดีแต่ตัดออก ไม่ใส่มงมาตัดสิทธิ์เลยอะ เราก็เลยยังอึดอัดอยู่ก็เลยตัดสินใจว่าเออขอกลับไปถามอีกสักนิดนึงแล้วกัน ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมอะเมื่อกี้เรารู้สึกไม่เคลียร์เลยอะ
ไม่เคาะประตูด้วย ไม่มีมารยาท
ยูตั้งใจจะตัดหมดอยู่แล้วเว้ยแต่ยูไม่ต้องหาคำพูดสวยหรูอะไรแบบนี้มาพูดให้คนทั้งประเทศ
เราไม่ได้หา
เห็นหรอกว่ายูอะ
เราบอกแล้วว่าเราตัดทุกคนจบ
ยูหาเหตุผลมาว่าที่ตัดทุกคนเนี่ย เพราะ ยูอยากให้ทุกคนเนี่ยเหลือเท่ากันแต่จริงๆยูไม่ได้คิดแบบนั้น
ตอบแล้วไม่เข้าใจตรงไหน เรารู้สึกว่าเราเป็นคนชัดเจนมาก
สิ่งที่เขาพูดมาวันนี้มันคือแบบเหมือนต้องการให้เราพูดอะไรสักอย่าง เราพูดตรงกันมากเลยที่เราตัดออกคือมันเป็นเกม ชัดเจนมากมันไม่มีความสวยหรูทุกคนเห็นทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะว่ามันสวยหรูตรงไหน
you พูดออกมาแล้วว่ามันคือเกม
Yeah.
โอเค I respect it.
Yeah, that's why we say that.
ที่ you ตัดชมพูออก
ก็คือมันเป็นเกมคือ you ไม่ได้คิดถึงอนาคตเด็ก
คิดเรารู้ว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดสุดท้ายของชมพูเขาสามารถไปได้ไกลถ้าไม่เห็น I don't know. You ส่งชมพูเข้ามาแปลว่า you วางหมากไว้กับซอโซ่เมียเชื่อว่าเขาเลือกไว้แล้วว่า The Face ของเขาคือใคร
จริงๆ Final War ของหนูคือชมพูด้วยซ้ำ you อย่าคิดแทน I ดิ
และ you อยากคิดแทน I สิคะ เราบอกแล้วว่าวันนี้เราตัดทุกคน now we're all fair.
โอเค game on.
Yes.
ไม่รู้จักกาลเทศะ การที่จะเดินเข้ามาการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ you ต้อง respect กันสิต้องให้เกียรติกัน
มาทำไมไม่เข้าใจ เขาบุกลุกเข้ามาแล้วมาหาว่ามาริยาคิดแบบนี้คิดอย่างนู้นคิดแทนมาริยาแต่เขาเองไม่คิดเหรอว่าการกระทำของเขาวันนี้ ไม่ได้
หนูมาเพื่อเล่นเกมและเกมของหนูคือล้างแค้นเท่านั้น
คิดเองเก่ง เออเองเก่ง อ้องเองเก่ง เก่ง